ก็มีกันแหละ
skill ยิงธรรมดามันน่าจะยิงติด minion เนาะ
โอ้
อย่าทำ skill ผิดโอ้ย
สองแล้วเว้ย
เย็ดเวลสองกันแล้วแต่ละคนครับทางด้านล่างนี่รู้สึกว่าแบบโอ้โหเจ้าบ้านเราแบบ
ชิบหายแล้ว minion เยอะไอ้ซ่าไปแถวเลย
ชิบหายแล้ว พุ่งพุ่งมาผิดด้าน เลื่อนเรือสองหลอดจากครึ่งหลอด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลบเว้ยหลบเว้ย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ต้นโดนจาว่านตีทีหนึ่งโอ้โหจุกเลยหายไปเกือบหลอดเนี่ยตีธรรมดาน่ะ ส่วนทางทวิตเตอร์เฟซกับแอนนี่นี่
ดูเดือดครับ
ดูเดือดแบบว่าแบบ
อันเนี่ย
ดู
ดูเดือดอะ
ดูเชิงอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดน
เออ first blood โอ้โหดูไม่ทันโอ้โห เออ บอกลูกเมียเขาด้วยโอ้โหตรงกลางไปกันแล้ว
เออ
เห็นไหมบอกแล้วเรื่องมันเปิดประเด็นตายก่อนอ่ะ
ข้างบนไม่ทำบ้างอ่ะ
เฮ้ยเอ็กซ์สนใจพูดเราแล้ว
บ้าบ้าบ้าเร็ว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 
รู้สึกฟันอย่างเดียว เอาลงฟัน
เอ็กซ์นี่เอ็กซ์
อย่าไปวิ่งตามควันมันเกต
โอ้ยเจ็บ
นี่กับตอรี่กับตอรี่
โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บ
จอเจ็บ
แม่งฟันกูทีสองทีมั้ง <laughs> เลือดเหลือหกสิบ
เออวิ่งตามควันมัน
อืม
ใช้ skill ใส่ minion แล้วใช้ skill สองมันจะฮิวเลือด ตีให้หลอดเต็มอ่ะ ถ้ารู้ว่าตีตัวไม่ได้ตี minion ก็ได้
อืม
โอ้ยโดนสโล เจ็บจุงเบย ทางด้านตรงกลางนี่
เอาขี้ยิงผิดตัว เลือดมึงอะหลบทำไมวะ
อ้าว ตายผิดใบครับ
พอเจ็บ minion
ด้านล่าง <laughs> ด้านล่างยังไงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกกูฆ่าก้อนแน่
โอ้ยโหดร้าย
ไอ้เฮียเริ่มมาแคนฝังหุ่นนี่เนี่ย
แม็กวันนี้กูงด damage นะเว้ย
อ่าแล้วแต่
กูจะมาแข่งแทงกับเอ็ก
แล้วเมจต้องต้องต้องพึ่งกิจแล้วแหละ
เฮ้ยกูบอกอย่าพึ่งกู
เอ้ยความหวังที่เองนะเว้ย
อืม
เออ damage นะเว้ยเวท
ความฝังฝากอยู่ที่ เอ ดี นะเฟ้ย
ใช
เฮียแล้วไง
่
ไอ้เหี้ย minion อีกแล้ว
ตายเพราะมินเนี่ยน
ไอ้เหี้ย minion ไม่กินตีป้อมอยู่พอกูตีก็แม่งหันมาตี
Power of the Minion
เมื่อกี้กูเสียหมดเลยอะเลย
แต่ minion กูเวลาแม่งตีเหี้ยแม่งไม่เคยหันมาตีเหี้ยต้นอ่ะ พวกมันตึงอ่ะ
<laughs> มินเนี่ยนเขาพร้อมใจเว้ย โอ้ยโดนสตัน
เออ
โอ้ยสับไพ่มานาเตรียมไว้ด้วยโหโซแซดนี่
เดี๋ยวมันจะตาเอามานาไง
<laughs> แวบโอ้โหเฉียด
ได้เลยอ่ะ เอ้ากิจก็ตายแล้วเหรอ
เรียบร้อย
เออ
มันเป็นเทรนเว้ย
เป็นเทรนถ้าเลิกตายก็ต้องมีคนตาย
มัน มันต้องมันต้องมาแบบทีมเวิร์กเว้ย ตายก็ตายแบบทีมเวิร์ก
เฮ้ยเก้าเหมือนกันแล้วกัน
ไม่เลิศบอกแล้วมึงตายก็ต้องมีคนตายตาม
เออ
แม็ก
เริ่มอีก
ไร
แลกเลทกัน
คิดผิดเลยแหละเลิศ
กูกดไอ้ก้าวเอง
อ่ะได้
อืม
เดี๋ยวกูไปให้ต้นกดเอง
เฮ้ย
ไม่ไงถ้ามึงกดเลยต้นใช่ไหมต้นไม่ชอบเล่นในป้อมเว้ยเออ
อ๋อเดินเดินเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
อ๋อ
เดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเอง
อย่านะกิจเลือด
วางกับ
เลือดผมเหลือน้อยอย่าอย่าใจเย็น อ้า
หิวอะต้นหิวอะเข้ามา
ไอ้เรื่องน้อยๆนี่กูโคตรเสียวเลยเนี่ย
ไม่เอากูรู้ว่าแม็กว่าแล้ว
โอ้โห ทางด้านล่างนี่เลือดหกร้อยกับสี่ร้อยฮะ จาว่านเรานี่ damage โคตรเยอะอุ้ยทวิต็
แม ก
ทวิสเตอร์เฟรส
โอ้โห
ไปด้านล่างอ๋อ
จะโผล่มาอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้เดตินี่ไปด้านล่างโล่งใจหน่อย
เก็บเวลเลยเก็บเวลเลยเก็บเวลเลย เก็บเวลเลยเก็บเวลเดี๋ยวกูไล่
เฮ้ยแอนนี่ไปแล้วแอนนี่ไปแล้ว
ไป
ไปบ้าอะไรมึงมาหลอกกูอีกเลยมันนั่งข้าง
แน่แน่แม่งมีการมองจอ มึงอย่ามองจอน้องมึงดิ
แน่กูเป็นสูงว่ะ
แต่โดนนะเมื่อกี้ปัก
เฮ้ยด้านบนหายเว้ยด้านบนหาย
ไอ้ก้าวเรามาถึงป้อมสองแล้วนะ
เออ
ตอนนี้เข้าถึงป่ามึงแล้ว
โอเคโอเครู้กันรู้กัน
เฮ้ยมีมีระเบิดเต้
มา
เปลี่ยนเลนด้วย เดี๋ยวจะให้เร็วๆหกก่อนไม่ไม่ได้หรอก
อ้ายมาอีกแล้ว
ต้นขึ้นไปกลางต้น
ฮะ
ขึ้นไปกลางสองอ่ะนี่
เจ็บไหมกิด
มาต้นมา
เก็บเวลเก็บเวลเลยเก็บเวลเร็ว
เจ็บไหมครัช
อยู่ห่างๆกูดิ
อะไรนะ
อยู่ห่างๆกูแหม
เออ
โอ้โหป้อมกลางโดนแล้วโอ้โหยังไง
เออกูขอโทษ
เฮ้ย เราตายคนละสองกันแล้วนะเว้ย
เฮ้ยไม่ต้องเป็นห่วงทีมนู้นหนุกหนานเนี่ย ไม่ไม่ซีเรียส
ทีมนู้นเขาไม่เครียดด้วย
ไม่เครียด
ทีมนู้นไม่ซีเรียส แบบว่ารู้สึกเซ็กซี่ ไม่
เมื่อกี้กูโดนอะไรวะ
งง งง ด้านบนนี้ถึงกับงง เอา
เก็บเวลเลยเก็บเวลเริ่มยังไม่หกเลยคนยังไม่หกแล้วเว้ยหกแล้วเว้ย
เย้ เวลหกแล้ว
เต้นเต้นเต้น
โอ้ย
Congratulations ดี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 
ออมมึน
เออหลบไพ่ได้อย่างสวยงาม
เยอะมาก
เก้าเก้า
อะไร ไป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 
เฮ้ย
เอ้ยมีการส่งซิกไหม
เฮ้ยส่งสิแล้ว
ไอ้ก็ได้บอก
ติ๊ก
ส่งซิกไหม
ปูปั๊บปูปั๊บ
ปูบัฟชัวร์ปูบัฟชัวร์
ไอ้โก้ มึงอย่ามาเดสตินี่น้องมึงนะ ไอ้ แม่งเอ้ย
จะตายมาดูดิ
เอาจะเอาไหมเนี่ยมึงจะเอาไหมเนี่ย
จะบอก
อ๋อจ้า
เต้น
จะเอามาเอาดิ
ว้าด้านบนหายไปหนึ่งนะครับ
ไม่เอาเหรอกูมาแล้ว
กูไม่ต้องใช้เร็ว
อ้าวตรงกลางตรงกลางหนึ่งนะฮะ
โอ้แล้วนึกว่าจะอะไร นึกว่าจะเอาเอง
ๆกูไม่เอาก็มึงใช้
โอ้โหแอนไม่เปลืองมานานต้น
รถคูดาวไงสตาร์ทเรื่อยๆ
เฮ้ยด้านล่างด้านล่าง defense หน่อย
กูพอรู้แล้วกูโดนอะไร
defense หน่อย
มันมีคาถาดี
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
พอรู้แล้วใช่ไหมว่าโดนอะไร
ไอ้เลิศนี่กลับบ้านเลยไอ้เลิศมากลับบ้านแล้ว
เอ็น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 เอ
แต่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 
สุดเซ็กซี่เลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยหายสองเว้ยหายสอง
เหี้ยนะจอกูล็อก
ไอ้แม่แปลหัวแม่
เยส ต้องชูนิ้วชี้กับนิ้วกลางใช่ปะ
ไอ้เหี้ยหน้าจอกูล็อก
หน้าจอมึงล็อก
ต้อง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 พงกหัวด้วย
เออต้องเขย่าหัวแล้วชูมือ
ใช่ เฮ้ยกูจะอ้วกทำไงดี
เอาอ้วกเลยดิ
กดแล้วมันไม่ยอมปลดล็อกอะ
อ้า
ไอ้มาลงเลยเอ้ย
อีกิดแม่งเข้าป่ามาไหมวะ
เฮ้ยมันกดแล้วมันไม่ยอมปลดล็อกอะทำไมวะ
เออกูก็เคยเป็นรอสักพักรอสักพักหนึ่ง
อ๋อ อ่า
กูเคยเป็นเหมือนกัน
เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งยุ่งกูตอนนี้กูไม่พร้อม
ลองกดตัว Y ดูดิ
เออใครจะไปยุ่งมั้ยไม่มีใครไปยุ่งเลยไม่มีใครเดินหามันตอนเนี้ย
ไอ้มันไปคนสามเอ้ยไปคนสาม กูหวัง
ไม่ได้เลยอะทำอะไรไม่ได้เลยอะ เฮ้ยไม่เอาอย่างนี้ดิ
หน้าจอล็อก
หายแล้วล่ะ
มาจอพงก
ไม่หายหน้าจอกูไม่หายอะ แม็กทำไงเอาแม็ก
ไม่รู้ก็รอเรื่อยๆแล้วกดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หาย
อย่ามาใกล้ฉันนะเออเออ เออจะสตันอะไรนักนะเออ
ดูสถานการณ์ให้
ทำไมตัวมันโหดจังวะ
คิวแรกมาแล้ว
เป็นไงล่ะสะ
มันไม่โหดหรอกที่มันเล่นกวนตีน
สามลุมหนึ่งเลือดแม่งกระอัก
ขนาดรุ่นหนึ่งยังเอาใช่ไหมยังขนาดรุ่นหนึ่งยังจะตายกันเองอยู่เลย
เหี้ย เกือบตายห่าแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยพวกเราตุยเยสตุยเยส
หายยังต้น
ด้วยพลังแห่งตุยเยส
กุย yes
เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
จะเป็นก็ไม่เป็นไกลๆป้อมกู
กูแค่ยิงมินเนี่ยนกูเอาตังค์เฉย
มันล็อกเลยเหรอกดกดตัว
ไป
เออ
Y ดิตัว Y ที่แบบล็อก auto
มันไม่ไปมันไม่หาย
เหรองั้นกด
ของข้าเคยเป็นนะของข้าต้องรอสักพักนึงอ่ะสักพักนึงแล้วก็ไปกดที่ตรงแผนที่ใหม่
เออ alt ลองลองลองกด alternate function สี่
เฮ้ย
บินเลยเนี่ย
เอาจริงๆเอฟ สี่ แล้วเชื่อมต่อเข้ามาใหม่
<laughs> รู้เรื่องเบย
เฮ้ยข้าเคยเป็นอยู่แต่ว่าสักพักนึงอ่ะได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวก็พอกดเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หายเองอ่ะ
อ๋อเข้าใหม่หายเลย
ยืนในป่าก็ได้วะ
เฮ้ยอย่างน้อยเราก็เปิดประเด็นคิวแรกได้แล้วเว้ย
เออกูจะอยู่กันได้เหนื่อยมาก
เราก็ไม่เราก็ไม่เราก็ถึงจะแพ้เราก็ไม่แบบน่าเกลียดอะไรมากแล้วตอนนี้
อืม
คิวแรกมาแล้วเว้ย
แบบน่าเกลียดอะสามลุมหนึ่งอะ ไม่น่าเกลียดอะ
คิวแรกนะ คิวแรก มีฝั่งเรามีคิว
มันทำได้
โจะ
แล้วต้องมีคิว
ทุกอย่างเว้ย
เพื่อเพื่อได้คิวใช่ไหม กูทำ
เดี๋ยวต้องมีคิวอีกคิวแรกมาแล้ว
อ้าวเริ่มมงคลทำไมทำอย่างนั้นน่ะ
อ้าวยังไงเนี่ย
แล้วบอกทำ
แล้วพวกมึงจะแห่กันปากมาหากูทำไมเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าทำไมเลิกทำอย่างนั้นน่ะมีใครไปตีป้อมนายเหรอ
นี่ไง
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 นี่มันสารผมหน่อย
มีไหมเนี่ย
เลือดไอ้ก้าวอยู่ไหน
ไอ้ก้าวอยู่แถวมังกรอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
มูฟเมนต์กูหายหมดเลยอ่ะหน้าจอกูเป็นอย่างเงี้ย
โดนเฮ้ยแม่ง
เหมือนแม่งตัดขากูทิ้งอ่ะ
แม่งแม่งปล่อยไวรัสแน่เลยโอ้ทีมนู้นปล่อยไวรัสเว้ย เอ้ยโดนโดนโอ้โหแอนนี่แอนนี่ปะทะ เลนการ์ดโอ้โหยังไงเอื้อ
เยี่ยมไปมอง
โอ้โหเหี้ย
เอื้อฝากลูกเมียข้าด้วย
ทำไมไม่รู้มีเวีย
รับความกันเนี่ย
ก็ไม่มีลูกเมียให้ฝากด้วย
กูติพลาด
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มันโดดมาก่อน
มาช้า
เฮ้ยเดี๋ยวป้อมกลางแตกระวังด้วย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้าวเหนียวอ่ะมันแตก
เดี๋ยวกันให้เดี๋ยวกันให้
เฮ้ยเออโอ้ยทำได้สวยเออคือโอ้โหติดสตันยังไงอ้า
เออ
อุ้ยแฟดหนี้สวยงาม
เออเลิศ
เออ
มันยังเยอะใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวบอกหน้าจอล็อก
เอ้ย double kill
ล็อกจริงๆล็อกจริงๆเนี่ย
นี่มันล็อกไม่บูมเมนต์ยังดีเลย
เฮ้ย
ไม่อันนี้ล็อกจริงๆ
เดี๋ยวโดนเมียนตีตายแล้วไม่ไม่หนี
โอ้น่าสงสาร โอ้คนน่าสงสารไม่ใช่
ไอ้เชี่ยนี่ล็อกจริงๆทำอะไรไม่ได้
เป็นไงล่ะทิวเออแบบ ทิวทัศน์นี่แบบ มองเฮียอะไรไม่เห็นใช่ไหม
เออดิไอ้แป๊บนึงกูออกกับเข้าใหม่ก่อน
นี่สวยฝั่งเราตายสามตายสามแล้วเว้ยเลือดสุดยอด
ฮะ
ฝั่งเราตายสามก็หมดแล้วสุดยอดมาก
นั่นนอน
กูเสียไอ้ข้างบนนี่จังเลย
เฮ้ยมันมีไปปรับล็อกหน้าจอตรงไหนปะวะ ฮะ เปิดเส้น skill แสดงระยะโจมตีไม่เกี่ยวไอ้สัตว์
โอ้โหย
อ้าวเวนผิดใบอ่ะ <laughs> อย่าเยี่ยวใส่หน้าไม่ชอบ
แหวนแหวนแหวน
เฮ้ยตัวก่อนเดี๋ยวเข้ามาใหม่
เฮ้ยเขาปลอมไปมึงอ่ะ เออ
ไอ้เลิก
เออด้วยพลังของตุยเยน
อะไร เฮ้ยทำไมข้ารู้สึกวิงเวียน
แจกเลือดกัน
มีตา อุ้ยไข่ปักไข่ปัก
รอกูด้วย
มันเป็น เอ ที เอ็ม ให้กด
เออ
อือ
เออ
ไม่ได้จะตายเราต้องตายด้วยกัน
Perfect man
ที่หนีก็รอดนะเว้ยแต่ไม่หนี เป็นตายฟรีเลย ไม่ได้
อย่าให้จับตัวนี้ เป็นกวนตีน โอ้ โอ้จะตายแล้วแม่จ๋า
เริ่มเริ่มทับแล้วตอนนี้เริ่มเกิดแล้วบุญเริ่มเกิดแล้วตอนนี้
เกิดแล้ว เกิดแล้วนี่
อะไร
เกิดแล้วนี่คือเกิดที่ฐานใช่ไหม
อ่า จุดจบพูดมาถึงแล้วเริ่มเกิดแล้ว
แน่นอน
อยู่อยู่กับเลิศอ่ะไม่ตายเรื่องแปลก
เออพูดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ตาหน้ากูเล่นนานตัดก็ได้วะอย่ามาพูดกัน
ไอ้ก้าวมันจะตีอยู่ทำไมกูยังขำอยู่เลย
อืม
พูดอย่างนี้เดี๋ยวรู้กันใช่ไหมเลิศ
เดี๋ยวรู้เบย
เย็นหน้าจอกูหายแล้ว
เยส
เออคนเดิมก็หายสักพักอ่ะ
ไปเคลียร์มินเนี่ยนด้านล่างเลย
กูออกกูออกจากเกมกูเข้ามาใหม่
อ๋อ
ก็บอกแล้วนะให้ออกตั้งแต่แรก
ดังนั้น
จริงๆน่ารีเครื่องจะเร็วกว่านะต้น
<laughs> ได้ทำตั้งแต่แรก
ไอ้เรื่องเอาตีนยันได้ก้าวว่าจะได้ไม่ถันมามอง
กูก็ว่างั้นแหละ
เฮ้ยตรงกลาง กับพี่กำลังไป
ไอ้เรื่องเดี๋ยวรอบเรื่องเดี๋ยวรอบหน้ากูเล่นตัวนี้เองโอเค
เออ
เก้าตัวแล้วเก้าสองที่เก้า
เอากูนึกว่าจะพุ่งเข้ามา
เฮ้ยจะปั๊มมาเป็นเสียงนี่แค่เตือนนะ
เฮ้ยจอ วัว
อย่าไปอยู่ใกล้พิษมันอย่าไปอยู่ใกล้พิษ
นี่ก็เตือน
ยอด้วยพลังของ
มันได้
ตุเยน
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออมานี่มึงจะไปไหน
เออ เฮ้ยทำไมกิจแล้วนิ่งยังไง
เล่นกาไหม
กูรอดตายมาพูดดิ
เฮ้ยเลนกลางไปไหนอะ
กดอันตีหนีไปแล้วมั้งสภาพ
ไม่รู้
แม่งกาไม่โคตรเกรียนอ่ะ อันตีปุ๊บแม่งหายเลย แม่งเอาตัวรอดคนเดียว
ทำเพื่อทีมเว้ย
เฮ้ยเลนกลางไปไหนวะเลิศ
อยู่บ้าน
อยู่ใกล้ๆแหละ
อยู่ใกล้ๆเลยเดี๋ยวไอ้ก้าวรู้ไอ้ก้าวไปแล้วกิดวิ่ง
แย่แล้ว แย่แล้ว ไอ้ก้าววิ่งไปแล้วไอ้กี้ถอย ไปวะ โอ้ย กีดมันตามตูดมาแล้วถึงแล้ว
นั่นไง นั่นไง รู้โอ้โห
เฮ้ย
หน้าสะบัด
ไอ้กูจัดเลย
แล้วมึงไปยืนรอมันทำไมอ่ะรู้
ไม่ยืนรอ
ไปเลือดตายห้าเท่ากันเลยเว้ยเลิกสุดยอดอะ
แน่นอน
สุดเซ็กซี่โอ้ยปาดได้สวย
อือฮึ
เดี๋ยวรอบหน้ากูจะกดไอ้ก้าวคนแรกเลย
อีกเปล่าเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวไอ้ก้าวเลนไหนกูเอาเลนนั้นอ่ะ
ไม่เกี่ยวกับกูใช่ปะ
เยี่ย
แอนนี่มันชักจะเกินหน้าเกินตาแล้ว
ศึกสายสัมพันธ์
เดี๋ยวรอบหน้ากูเล่นฟรีซ
อันนี้มันเขาเฟสเว้ย
เฮ้ยมันวิ่งมาหากูเยอะอ่ะ
ปล่อยมันมันไม่กล้าสู้กับเองหรอก
ออกไปเอ๊ะกูไม่ กูไม่เกี่ยวรีบมายืนประชันหน้าจนตัวตายเฮ้ยมาสิ มาสิ
นี่ดมก็ได้วะมึงอยากให้กูดมยังไม่ได้เอาเลยเต็มที่
ชอบบินก็ไม่บอก
สี่ เออมาสิ
เอาดิ
เฮ้ยกูอยู่ไหนวะ
ไอ้กิจเข้าไม่ได้
กูเข้าไม่ได้กินบอก
เอ๊ะ
กิจข้ามัน
กินมึงฆ่าไม่ตายโคตรเคืองอ่ะ
กูกำลังพยายามอยู่
กูกำลังพยายามอยู่
นี่กำลังพยายามอยู่ด้วย
ทำไมไม่โดดไม่เข้าป่าแล้วโดดใส่วะ
ออกเท้าหนีเลย
ชอบชอบแม่งตรงที่กูกำลังพยายามอยู่
มุกแม่งโคตรเท่
มันยังไม่กลับเลย
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเดินเราต้องเดินฉีกซ้ายแล้วเราจะไม่ดมพิษนะครับ ฉีกซ้ายมา แล้วเราก็จะตรงไปเรื่อยนะ
แอนนี่มาเสริมไว้แอนนี่มาเสริม
แม่งรู้
เออไหนไหนเอาไอ้นี่
แม่งรู้ด้วย
เอาเอาไอ้นี่ก่อนเลย
แม่งเดสตินี่ เดสตินี่ก็น่ากลัว ว้าวว้าวว้าว
เลิก
ว้าว
เอาใครดีวะ
โอ้โหเหี้ย
เอ๊ ยยังไง
อะไรวะ
เวรเรายังไง ไอ้
เจอตัวแล้ว
เอ้ยโอ้โหโดน จากจุดจุดนี้เรียบร้อยไปหนึ่งโอ้โหโดนเลือดระยำเลือดระยำ
จุดนี้
โอ้ยใส่เกาะ
จุดนี้ จุดนี้
ไอ้ของเราเรื่องระยับ
อันนี้มันยุ่งอยู่แล้วอ่ะ
เลือดแม่งหวบเลย
มึงรีบๆจบดิกูสอบไปแจกเต็มที่แล้วเนี่ย
เออได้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 
เลยแล้ว อันนี้มันเกินหน้าเกินตาแล้วนะ
กีดกูบอกแล้วไงว่ากูหวังพึ่งมึงนะเว้ย
กูก็บอกแล้วว่าอย่าพึ่งกู เพราะกูพยายามสุดความสามารถกูแล้ว
พยายามต่อไป
มึงนึกถึงท่านกิจมั่งดิเลิศ
หรืออย่างน้อย อย่างน้อยเราก็ตายเท่ากันไว้เลิศ
ฮะ
นึกถึงท่านกิจกูมั่งดิ ท่านกิจกูพยายามแล้วนะเว้ย
ไม่ได้มันต้องอย่าใช้คำว่าความพยายามเว้ยมันต้องทำให้ได้อย่างเดียวเท่านั้น
อืม นี่เป็นบังคับไม่ใช่บังคับนะแต่เป็นคำสั่ง
โคตรโหดร้าย อุ้ยเชี่ยตกใจเลย
เจอ เจอ
ไม่เอาอย่างนี้ดิอุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย
โอ้โห
ยังยังไม่จบกูอีก
โอ้โหเลิศสวยมาก
ไปแล้วเลิศ
โอ้โห โอ้โห
อย่ากิ้ง
เอาเลิศ
โอ้โห
กิ้งหยุดก่อนเอ็ก
โอ้โห
แป๊บนึงเลิศ
โอ้โหมากันทั้งครอบครัว
เอ็กหยุดก่อนจะตามไปเห็นเดี๋ยวสิ
เอ้ย รอก่อน
ไอ้เหี้ย นี่โอ้โห
รอกูด้วย
เดือนนี่แหละ
เฮ้ยกูเข้าได้แล้ววู้ฮู้ ถูกใจ
นั่นแหละ
อุ้ย
มีการแวบตามกันไป
แบบ
มีการ
แฟดเลย โอ้โห เอ้ย
อื้อหือ
เป็นไงโถเก้า
อดกิน
เก้าทำอะไรเหยียบอะไรเก้า
เลิศ
ฮะ
ตายโดนป้อมยิงไง
มึงมึงไปตายตรงไหนวะเลิศ
วิ่งไปป้อมสอง ป้อมสองด้านบน
ตรงไหนอะ
อยู่ตรงเนี้ย ตรงห้องสองอ่ะ
สภาพศพ
แม่งเดทเลย
สงสารก้าวอ่ะ ก้าวไอ้ทำดีแล้วก้าว
ไม่ทำทีละก็
อดแดก
แล้วการดูคลิปบ่อยๆช่วยคุณได้
อืม
กูกำลังรอเลย
เฮ้ยดูคลิปอะไร
เอื้อโอ้
ตันเลย ให้กูไปดูคลิปของต่างประเทศเนี่ย
เอื้อ
เหี้ยจริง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 
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาไอ้ตัวหลังก่อน
เอาตัวหลังใช่ไหม
เอ็กเอ้ยชิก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 ซ้าย อย่าโยนนะอย่านั่นไงโยนมาก็มีประเด็นจริง
เฮ้ยระวังระวังเอื้อ ด้วยพลังแห่งกูเย็ด เอื้อ แม่งตามกูมาแล้ว
โอ้ยกูจะตายแล้วเลย
เอื้อ ด้วยพลังแห่งกูเย็ด เอื้อ
เออ เลยหนีไป
ไอ้โดนกระถิน
งานเข้า
เอา
เฮ้ยมาเนี่ย
เอ้ยปักลงข้ามไปตาย
โอ้ย ปักไปหายต้นอีกตายดิ
ได้เหเลิศ
เมื่อกูตายแปดแล้ว
อืม
ไม่มีหมีเมื่อกี้เอาเลยไม่ตาย
โคตรฟุกอ่ะบินมาเจอเลิศเนี่ย
กูลืมดู minimap
เออฝากลูกเมียเขาด้วยเออ
เยี่ยม เลิศเตรียม ฆ่ามัน
<laughs> ยังไง
ก้าวมึงคิดดีทัน
ยังไง โอ้นึกว่าจะออกมา
หนี
โอ้เปิดเดสตินี่แล้ว
เออ
เอาเยี่ยต้นก่อน
เออ
โอ้โห
เลยปึ้ง
เฮ้ย
เออโดนดักหลัง หมีลงไหมหมี โอ้ยไม่ทันเลยเอาเลยเอาเลย
แม็กกูช่วยมึงไม่ทันใช่ไหม
ไหนไอ้กาย
มาอีกตัวละ โอ้โห
ตามมา พูดเลย เรือมาตามมา
แจกคิวครับ
เที่ยว ต่อย ต่อย
จบเลยจบเลย
ครับผม
โอ้โหเลิกจะมาช่วยทำไมกูจะตายแค่เท่าพวกมึงซะหน่อย
จบเลยนี่คงไม่ออกมาตีกูนะ
ในสถานก็ตีเลย
ลุมเลยลุมเลย ไอ้ต้นเอา inhibitor ด้วยเอาอินนี้ด้วย
ดีเหรอ
<laughs> แม่งวิ่งมาโคตรไวอ่ะ
คุณโทก็เตือน
โอ้โหคือ
โดนนั่นล่ะ
ครึ่งหลอด
ไอ้เลิศ
มีการบินสถานฟ้าโอ้โห
โอ้โหมาอะไรวะ
เล่นกาเล่นกาเอง
เอาไว้ เอาให้ตายเอาให้ได้ตายไอ้กิ๊ก
กิดระวังกูมาช่วยมึงแล้วเออ
กิ๊กกิ๊ก
ไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ตอนนี้ก็เลยอ่ะ สนุกกันไหมไปแจกมันเนี่ย
ลำบากตั้งแต่ต้นเกมแล้วพวกมึงเนี่ย
ศูนย์สี่นะเว้ย
โอ้ยป้อมยิง
ฝั่งเราได้ตั้งสามคิวนะเว้ย
เออ
ผลงานกูสองเลยนะ
มึงไม่แบ่งท่านกินบ้างวะ
ท่านกิจคือความหวังของทีมอ่ะท่านกิจต้อง
พยายามแล้ว
ต้องแสดงอำนาจหน่อยดิเออ
พยายามแล้วยุบตัวไปแดงแล้วเดินออก
เล่นกาวแล้วเล่นกาวแล้ว
กาหายตัวแล้วเลยกาหายตัวแล้ว มันมือเหยียบกลัวก้าว
มันไม่ตาย
<laughs> damage ไม่พอ
ดาเมจ
มันไม่ได้
ดาเมจถ้าไม่เพียงพอแต่การผ่านเลือด
ไอ้กินหายตัวไปโดนหมีแทนเลย
รู้สึกว่ากิจนี่ทำได้แค่เฉียดตาย ตั้งแต่ต้นเกม ท้ายเกม
เฮ้ยเฮ้ย